สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel เนาะในคลิป Vanguard V วันนี้นะครับ ก็จะเป็น clan สุดท้ายนะครับที่ออกในชุด VBT-01 นะครับที่เป็น booster นะครับในชุดแรกของภาค V นั่นเองนะครับผมนะนั่นคือ clan นี้เลยนะครับนั่นจุกจักจุกจักหาก่อนนี่นะครับใช่ไหมนี่ นะครับคางเงโร่นะครับผมนะแล้วก็เป็นของชุดแรกนั่นเองนะครับ โอเคคางเอโร่ในชุดแรกนะครับ ก็จะเป็น booster นะครับของชุด ตัว TD นะครับของมันนั่นเองนะครับนะโดยที่เอาจริงๆอ่ะซื้อแต่ booster มันเล่นไม่ได้นะครับ มันไม่เหมือนในช่วง season ที่1นะที่แบบว่าซื้อ booster 4กล่องยังแบบยังไปได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ของในภาค V เนี่ยคือมันจะบังคับซื้อบูตTD ก่อน booster นะครับ ในส่วนของตัว rate OR มันนะครับตัว art เก่าแต่เทคใหม่นะครับของ คางเงโร่จะเป็น Overlord นะครับผมนะจะเป็น art ตั้งแต่ TD แรกเลยนะครับนะเดี๋ยวสำหรับตัวของ skill เนี่ยก็กลับไปดูใน TD ได้ครับ เพราะว่าของ Royal คางเงโร่เนี่ยมันจะใช้ตัวของใน TD มาเป็น OR ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนะตัวแรกครับเป็นเกรดศูนย์ครับที่ให้มานะครับตัวนี้มีความสามารถ active ในช่อง rear guard นะครับผมสามารถนำมันเข้าสู่ soul ได้นะครับนะแล้วก็เลือก rear guard ที่เป็นเกรดศูนย์ของฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ retire ทิ้งนะครับก็ยัด soul ยิงเกรดศูนย์นะครับแต่ต้องบอกว่าแอบใช้ยากนะ เพราะไม่รู้จะเอาไปยิงอะไรดีนะครับนะสำหรับ ภาค V ตอนนี้นะครับในช่วงแรกๆนี่ เกรดหนึ่งครับใบนี้มี text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard ครับผมเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับผมถ้า rear guard ของ ฝั่งตรงข้ามนะครับถูก retire นะครับ unit จะบวก10,000นะครับจนจบการต่อสู้นะครับโจมตี vanguard ในฝั่งตรงข้ามถูกอ๋อ ถ้าใน turn นั้นมีการ retire นะครับใน turn นั้นครับก็ง่ายๆครับถ้าใน turn นี้เราเผาเขาไอตัวนี้ก็บวก10,000แค่นั้นเองนะครับในการต่อสู้ ใบต่อมาครับใบนี้มี text active ในช่อง vanguard rear guard ก็ได้นะครับ once per turn นะครับ counter blast 1นะครับเลือกเผ่า Flame Dragon 1ใบนะครับพลังบวก 5,000 จนจบ turn นะครับอันนี้เทคง่ายๆเลยโยนพลังนะครับ ตัวต่อมา ตัวนี้มีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard rear guard ก็ได้ครับ เมื่อโจมตี vanguard นะครับผมถ้า rear guard ของเรามากกว่า rear guard ฝั่งข้ามนี้จะบวก 5,000จนจบ turn ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ง่ายดีนะ ก็เอาง่ายๆ เอามาตีก็บวก 5,000 เลยนะครับ ถ้า rear เยอะกว่าแค่นั้นเอง ต่อมาครับ อันนี้เป็น common นะครับของเกรด2นะครับ ตัว common ตัวนี้ มีความสามารถคือ Active ในช่อง vanguard rear guard ผม counter blast 2นะครับ เลือก rear guard ฝั่งตรงข้าม 1 ใบเหรอ retire มันนะครับ แล้วทีนี้ก็บวก 3,000 จนจบ turn นั่นเองไอเนี่ย text ตัวนี้คล้ายๆกับ Berserk ตัวเก่าเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตัว Berserk จริงๆ น่าจะเปลี่ยนเทคไปนะครับสำหรับตัวนี้ก็เทคยิงโง่ๆง่ายๆเลยนะครับ แต่ก็เสียคอร์สเยอะอยู่สำหรับยุค Vanguard V นะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มีความสามารถคือ auto ในช่อง rear guard นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี vanguard นะครับ และถูก boost Counter blast 1ครับผมนำมันเข้าสู่ soul เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของฝั่งตรงข้าม retire ทิ้ง 1 ใบนั่นเอง ใบนี้เป็น 1 ใบครับที่ไว้เติม soul ได้นะครับ จริงๆ เอาไว้เล่นกับตัว Vortex ก็ได้นะครับ เพราะมันใช้ soul เยอะเนาะแล้วก็ หรือว่าจะเอามาช่วยยิงกับ deck อื่นๆก็ได้ครับ แต่ก็แนะนำว่า deck Vortex เนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้าง work พอสมควรเลยนะครับ ใบต่อมาครับ จะเป็นเกรด1นะครับ ใบนี้จะเป็นหัว rare นะครับ เกรด1ใบนี้มีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard rear guard นะครับ เมื่อ rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก retire ใน turn นั้น unit จะบวก 5,000 จนจบ turn นั่นเองก็เหมือนเดิมครับ ก็แค่ถ้าใน turn นี้มีการ retire ก็บวกพลัง ใบต่อมาเป็นเกรด2ใบนี้มีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard rear guard ครับ เมื่อ rear guard ของฝั่งตรงข้ามถูก retire ใน turn นี้ unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn ก็เหมือนตัวเมื่อกี้แหละนะครับนะแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ถ้าใครจำได้ตัวเก่าคือน่าจะเป็นตัวบวกพลังนะครับ ที่มันไม่สามารถตีได้นั่นแหละ ตัวนี้ก็ตีไม่ได้เหมือนกันครับ เทคแรกมี text continue ในช่อง vanguard นะครับ unit ไม่สามารถโจมตีได้เหมือนกัน แล้วก็มีอีก text หนึ่งเป็น text auto นะครับ เมื่อถูก ride ทับโดยการ์ดเกรด3นะครับ สามารถ counter blast 1จั่วการ์ด1ใบได้นะครับ แล้วถ้า แล้วก็ vanguard เราจะบวก 5,000 บวก1คินั่นเอง ของเก่าเนี่ย ride ทับถ้าจำไม่ผิดจะบวก 5,000 บวกคิมั้งหรือจะบวกคิอย่างเดียวเนี่ยจำไม่ได้ แต่เนี้ยให้ 5,000 ให้คิแล้วก็ให้จั่วด้วยแต่ว่าต้องเสีย counter blast 1นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะยังไม่แย่นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ดีแต่ว่าต้องเสีย turn ในการโจมตีไป1 turn แค่นั้นเอง ต่อมาครับเป็น Vortex Dragon นะครับ Vortex Dragon เนี่ย มีความสามารถเป็น Active ในช่อง vanguard once per turn Counter blast 2นะครับผม เลือก rear guard ฝั่ง ข้ามหนึ่งใบ retire นะครับ แล้วก็ถ้าใน damage zone เรามีการ์ด5ใบมากกว่านะครับผม dis การ์ดทั้งหมดบนมือของ Dis การ์ดทั้งหมดบนมือนะทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือเรานะครับ แล้วก็ retire rear guard ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามทิ้งทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ต้องมีในส่วนของ 5 dam นะครับนะก็ถ้า 5 dam ปุ๊บเราก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะครับนะโอเค ใบต่อมาครับใบนี้เป็น draw PG ครับไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ใบต่อมาครับตัวนี้จริง ๆ มันออกตอนถ้าการ์ดเก่ามันออกตอนชุดนูเวลวาร์กนู่นแหละ แต่นี้ถือว่ามาเร็วนะครับกับ ดากอนิกนะครับดากอนิกกีอัสเหรอนะครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ boost เกรด3นะครับหรือมากกว่าสามารถ counter blast 1ครับผมแล้วก็เอามันเข้า soul ได้นะครับ แล้วก็ให้ตัวที่มัน boost 1คินะครับผมนะจนจบการต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วมันบอกว่าเมื่อถ้ามัน boost นะครับ มันจะ cancel นะครับพลังที่มัน boost ให้นะครับ ตอนที่มันเข้า soul ไปนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ boost หายพลังหายแค่นั้นเอง นะครับ ตัวต่อมาเป็นเกรด3อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้มี gift นะเมื่อกี้ลืมบอกว่าตัว Vortex เอง ไม่มี gift นะครับ แต่ตัวนี้จะมี gift ให้นะครับผม ตัวนี้มีเทคอันแรกเป็น continue จากบนมือนะครับ เมื่อ rear guard ฝั่งตรงข้ามถูก retire นะครับผมนะ เราสามารถ normal call unit นี้ลง rear guard ได้นะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเกรด2หรือต่ำกว่านั่นเองนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ ถ้า turn นั้นมีการ retire ก็อัญเชิญตัวนี้ลงมาได้ แล้วก็อีก text หนึ่งเป็น text auto ครับในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตนะครับผมนะ ค่า cost คือทิ้งการ์ดบนมือหนึ่ง ดีดตัวมันขึ้นมือนะครับ แล้วก็ soul charge หนึ่งนั่นเองนะครับ ไม่ทิ้งนะดีดตัวมันขึ้นมือแทนนะครับ แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ ตีฮิตก็กลับไปนะครับ แล้วก็ ride ใหม่อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะใบต่อมาครับ เป็นเกรดหนึ่งอันนี้เป็นระดับ triple rare เลยนะครับ ตัวนี้ Flame of Hope นะครับ Elmo มี text อันแรกครับเป็น Continue นะครับในช่อง rear guard เมื่อ ในการต่อสู้นะครับที่ boost อยู่ในบวก3,000นะครับและมี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อ rear guard ของฝั่งตรงข้ามนะครับถูก retire นะครับใน turn นี้ retire ตัวมันเองครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบหงาย dam หนึ่งแค่นั้นเอง อันนี้เป็นตัวช่วยหงาย dam ของคังเอโร่นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ Berserk นะครับ Berserk Dragon มีสองความสามารถครับ ความสามารถแรกเป็น auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อลง counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับผมแล้วก็เลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ retire ทิ้งนะครับ และถ้าตัวมันเข้าสู่ช่อง vanguard ได้จั่วหนึ่งด้วย อีก text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง rear guard ครับผมเมื่อโจมตี vanguard นะผมถ้า rear guard ของเรามีมากกว่าของฝั่งตรงข้ามจะบวก 3,000 นะครับทำให้มันตีขึ้น 13 ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเป็น VR เลยนะครับ ก็ส่วนของ VR จะเป็น Dragonic Waterfall นะครับ Waterfall มี2 text ครับ text แรกเป็น auto ในช่อง vanguard ครับผมเมื่อมันลงนะครับเลือก rear guard ฝั่งตรงข้ามที่เป็นเกรด2หรือมากกว่า 1 ใบ retire ทิ้งนะครับ แล้วก็ อีก text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง vanguard นะครับเมื่อโจมตีนะครับสามารถ soul blast 1ที่เป็นการ์ดเกรด3ได้ soul blast การ์ดเกรด3ออก1ใบ เมื่อจนจบการต่อสู้ที่โจมตีนะครับพลังมันจะบวกหมื่นบวกคริและฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call Sentinel ลงมาในการป้องกันครั้งนี้ได้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ จะเห็นว่า ในจริงๆใน TD ของคังเอโร่อ่ะก็จะมีตัวยิงให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าในชุด booster อ่ะมันจะมีทั้งตัวยิงแล้วก็จะเน้นหนักไปทางตัวที่ boost นะครับผม ใน boost ในที่นี้หมายถึงว่า boost พลังนะครับ boost พลังให้พลังตัวเองสูงขึ้นที่เกิดจากการเผานะครับหรือ retire นะครับแล้วก็จะมีตัวปิดออกมาให้อย่างตัว Waterfall เนี่ยที่กัน Sentinel เขานะครับเวลาไปเล่นกับ clan ที่เป็น protect หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะค่อนข้างกัน Sentinel ได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ เวลาเขาตีมาอะไรอย่างเงี้ยก็มี Sentinel ไว้คอยรับตลอดนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ถือว่าหมดแล้วสำหรับในชุดแรก VBT01 Q4 นะครับก็ ยังไงก็ไว้ติดตามต่อครับ เดี๋ยวเราก็ทยอย spoil นู่น spoil นี่นะครับกันไปเรื่อยๆนะครับอาจจะดูช้านิดนึงเพราะยิงของมันยังไม่ออกหรอกแล้วก็พูดไปเรื่อยแหละนะครับนะแล้วก็ไม่ได้อะไรมากอันไหนผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะชอบกดไลค์ตามกด subscribe ลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วก็ ใครอยากสนับสนุนเราเพียงเดือน35 บาทครับผมสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ร้าน TRAP Shop ครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องเราครับผม สวัสดีครับ
TRAP Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายผมคุณจิรายุนะครับผมและคุณจามิกรมากผมที่สนับสนุนพวกเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ